คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมแทบทุกวัฒนธรรมถึงมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับมนุษย์หมาป่า สิ่งมีชีวิตครึ่งคนครึ่งสัตว์ที่จะกลายร่างในคืนพระจันทร์เต็มดวง เรื่องราวของชายผู้สูญเสียการควบคุม และกลายเป็นสัตว์ร้ายในเงามืดของราตรี ตำนานเหล่านี้ถูกเล่าขานมาหลายร้อยปี ทั้งในยุโรป เอเชีย ไปจนถึงอเมริกา แต่คุณเคยคิดไหมว่ามันอาจจะไม่ใช่แค่ตำนานหรือจินตนาการของคนยุคเก่าเท่านั้น เบื้องหลังเรื่องราวของมนุษย์หมาป่า อาจมีบางสิ่งที่เกิดขึ้นจริง และความจริงนั้นอาจทำให้คุณมองตำนานนี้เปลี่ยนไปตลอดกาล วันนี้เราจะพาไปค้นหาความลับของมนุษย์หมาป่า ว่ามันมีที่มาอย่างไร เกิดจากอะไร และเพราะเหตุใด เรื่องราวนี้ถึงยังคงหลอกหลอนผู้คนมาจนถึงปัจจุบัน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง สอดรู้สอดเห็น ที่นี่เราจะพาคุณไปไขปริศนา ค้นหาความลับ และเรื่องราวน่าตื่นเต้นทั่วโลก กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดทุกเรื่องราวที่เราจะสอดรู้สอดเห็นไปด้วยกันนะคะ
มนุษย์หมาป่า หรือ Werewolf คือสิ่งมีชีวิตในตำนานที่เชื่อว่ามนุษย์สามารถแปลงร่างเป็นหมาป่า หรือกลายเป็นสิ่งมีชีวิตครึ่งคนครึ่งสัตว์ โดยเฉพาะในคืนพระจันทร์เต็มดวง ตำนานนี้มีจุดเริ่มต้นในยุโรปยุคกลาง ยุคที่ผู้คนยังเชื่อในไสยศาสตร์ เวทมนต์ และปีศาจ หากใครมีลักษณะผิดธรรมชาติ เช่น ขนขึ้นทั่วร่างกาย พฤติกรรมดุร้าย หรือดูไม่เหมือนมนุษย์ทั่วไป พวกเขามักถูกมองว่าไม่ใช่มนุษย์ คนในสมัยนั้นเชื่อว่ามนุษย์หมาป่าเกิดจากคำสาปหรือการถูกกัดโดยมนุษย์หมาป่าตัวอื่น มีบันทึกหลายกรณีในฝรั่งเศส เยอรมนี และสวิตเซอร์แลนด์ ว่ามีผู้ถูกกล่าวหาว่าเป็นมนุษย์หมาป่า บางคนถูกจับสอบสวน ถูกทรมาน และสุดท้ายถูกประหารชีวิต แต่ถ้ามองในมุมของวิทยาศาสตร์ยุคใหม่ เรื่องนี้อาจไม่เกี่ยวกับปีศาจหรือคำสาปเลยก็ได้
เมื่อเรามองตำนานมนุษย์หมาป่าด้วยสายตาของวิทยาศาสตร์ยุคใหม่ สิ่งที่เคยดูเหมือนเวทมนต์อาจมีคำอธิบายทางการแพทย์ หนึ่งในโรคที่ถูกพูดถึงมากที่สุด คือ Hypertrichosis หรือที่บางครั้งเรียกว่า Werewolf Syndrome โรคพันธุกรรมนี้ทำให้ร่างกายมีขนขึ้นหนาและยาวผิดปกติ โดยเฉพาะใบหน้า แขน และลำตัว ลองนึกภาพชายคนหนึ่งในยุคกลาง มีขนขึ้นทั่วตัว ดวงตาแฝงด้วยความดุร้าย สำหรับคนในยุคนั้น นี่คงไม่ใช่แค่ลักษณะทางกายภาพ แต่เหมือนกับสัตว์ป่าที่แอบอยู่ในร่างมนุษย์ กรณีที่มีชื่อเสียงที่สุด คือเปโดร กอนซาเลส ชายชาวสเปนในศตวรรษที่ สิบหก เขามีขนขึ้นทั่วตัวจนดูเหมือนมนุษย์หมาป่า แต่แท้จริงแล้ว เขาเป็นเพียงผู้ป่วยโรคไฮเปอร์โทรโคซิสเท่านั้น เปโดรถูกนำตัวไปแสดงในราชสำนักฝรั่งเศสในฐานะมนุษย์ป่า และเรื่องราวของเขา อาจเป็นแรงบันดาลใจให้เกิดนิทานและตำนานมนุษย์หมาป่า ที่เรารู้จักกันมาจนถึงวันนี้
นอกจากโรคไฮเปอร์โทโคซิส ยังมีอีกโรคหนึ่งที่นักวิทยาศาสตร์สมัยใหม่เชื่อว่าอาจเกี่ยวข้องกับตำนานมนุษย์หมาป่า นั่นก็คือพอร์ไฟเรีย โรคนี้เกี่ยวข้องกับการสร้างฮีโมโกลบินในเลือดผิดปกติ ทำให้ผู้ป่วยไวต่อแสงแดด ผิวหนังไหม้ง่าย และบางรายมีฟันยาวคล้ายเขี้ยว ยิ่งไปกว่านั้น ผู้ป่วยบางคนอาจมีอาการทางจิตเช่น ประสาทหลอน อารมณ์รุนแรง หรือเชื่อว่าตัวเองกำลังเปลี่ยนร่าง ลองนึกดู ถ้าคุณอยู่ในยุคกลาง แล้วเห็นใครสักคนที่มีฟันเหมือนสัตว์ ขนขึ้นผิดปกติ และทำตัวดุร้ายในเวลากลางคืน คุณจะคิดว่าเขาเป็นมนุษย์จริง ๆ หรือสัตว์ประหลาด และด้วยในยุโรปยุคกลาง การแพทย์และวิทยาศาสตร์ยังไม่พัฒนาเหมือนปัจจุบัน ทำให้ความเชื่อเรื่องเวทมนต์ ภูตผี และปีศาจ เป็นเรื่องที่ผู้คนยึดถืออย่างจริงจัง ดังนั้นจึงไม่แปลกที่ผู้คนที่มีลักษณะแปลกประหลาด หรือมีอาการทางจิต มักถูกกล่าวหาว่าเป็นมนุษย์หมาป่า หลายคนถูกจับสอบสวน บางรายถูกทรมาน และหลายคนถูกประหารชีวิตเพราะถูกมองว่าเป็นปีศาจ
เมื่อเรามองย้อนกลับไป ตำนานมนุษย์หมาป่า อาจไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติ แต่เป็นการผสมผสานของหลายปัจจัย โรคทางพันธุกรรม ความผิดปกติทางจิต และความเชื่อในยุคมืดของสังคมยุโรป มนุษย์หมาป่า อาจเคยมีอยู่จริง แต่ไม่ใช่ในแบบที่ตำนานเล่าไว้
ในยุโรปยุคกลาง ความเจริญทางเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ยังไม่ก้าวหน้า แพทย์ยังไม่เข้าใจโรคแปลกประหลาดที่เกิดขึ้นกับมนุษย์ ความกลัวและความไม่รู้ทำให้ผู้ป่วยโรคเหล่านี้ต้องตกเป็นเหยื่อ ถูกกล่าวหาว่าเป็นปีศาจ ถูกทรมาน หรือแม้แต่ถูกประหารชีวิต แล้วคุณล่ะ ถ้าคุณอยู่ในยุคนั้น คุณจะกลัวคนที่มีลักษณะแตกต่างเหมือนสัตว์ประหลาดหรือไม่ คุณคิดว่าการกำจัดผู้คนที่แตกต่างเหล่านี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่ เรื่องราวเหล่านี้สอนให้เราเห็นว่า ความกลัวและความไม่รู้สามารถสร้างโศกนาฏกรรมได้ทำให้ผู้คนต้องเสียชีวิต หรือแม้กระทั่งถูกกีดกันจากสังคม เพียงเพราะพวกเขาแตกต่างจากคนอื่น
และถ้าคุณชอบเรื่องเล่าแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง สอดรู้สอดเห็น รู้ลึก รู้จริง รู้ทุกเรื่องก่อนใคร